สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปกินซูชิ
ไปกินซูชิกันหลังจากที่ Sydney คลายล็อกดาวน์
คลายล็อกดาวน์แล้ว
อู้ ไปกันเถอะ
ลุ้นกันว่าจะมีที่จอดตรงนี้เลยหรือเปล่า
นี่คือการหาที่จอด
ได้คันเดียวอะเมื่อก่อนได้สองคันนี่หว่าตรงนี้ กับฉันที่เป็น อ้าว
เฮ้ย
ถึง จอดหน้าร้านพอดีเลย
จอดหน้าร้านเลย ไปกินซูชิกันเถอะ
Let's go.
ลมแรงมาก
เย้
ไป ผมแหกไม่ไหว
หัว
เท่ไหม
หัวก็หัวก็แหกไม่ต่างกัน
เท่ไหมลมมันแรงอ่ะ
นำเลย นำเลย
โอ้โหคนเยอะ
ตายแล้วจะ
ไม่น่า คิดไว้เลยว่าไม่ได้กิน
อุ้ยอยากกินเลยอ่ะ อังโคเทสึ เฮ้ยได้อยู่นะในร้านอ่ะโล่งเพราะว่าเขาให้นั่งเว้น เดี๋ยวมาลุ้นหน้าร้านกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
อันนี้ก็คือร้านเนื้อย่างที่เรามากินประจำ
ร้านทีเด็ดนะครับ ถึงแล้ว
เฮ้ยมีคน
ปิดแล้วแน่เลย ถึงแล้ว จะได้กินไหมนะ ไม่ได้กินแหละ Open and full นะ
มาแบบไม่ดูอื่นเลย ไปหาที่กินต่อ
เฟลนะครับ ต้องหาร้านอื่นนะครับ อ้าว เฟ้งเลยทีนี้ ไอ้สัสโหร้านนี้ก็อร่อย วิกระชับปอง มีอะไรน่าสนใจบ้าง โอ้คุกกี้มอนสเตอร์
แต่คือมัน coin นึงอ่ะ มันสิบดอล
หนึ่งโทเค็นห้าดอล
เออ
ฝาก
ห้าดอลแล้วข้างบนนี้เปิด
เออ
ใส่สร้อยกลับได้เหรอ
อยากรู้ต้องตามไปดู
ไม่เปิด
วันนี้เราใส่รองเท้าคู่กันนะ
ติ้ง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 โอ้อันนี้ก็น่าสนใจ กินไหนดีเลยเนี่ยทีนี้
เฟ้งเลยอ่ะ
ดูร้านทำผมดิ
เดี๋ยวไปตัดสินใจกันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ว่าเราจะไปกินอะไรนะครับ ดูสภาพลมถึงแล้วอีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์
อันนี้คือลม ลมจริง
ไม่มีตัวแสดงแทนเลย
อะไรอะ
ดูดิ
ฟรีสไตล์
เป่า
เออ
เป่ามาจากบ้านแทบตาย
คือตอนเนี้ยปัญหาคือว่า มันไม่ได้ออกมากินข้าวนอกบ้านบ่อยจน
ไม่
ลืมไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้ออกมานานเพราะล็อกดาวน์เนี่ยจนลืมว่า
เออไม่ใช่ว่าไม่ใช่บ่อย
ร้านประจำเราที่เคยกินกินแล้วอร่อยอยู่ตรงไหนบ้างนึกไม่ออก
เออ คือแบบอันไหนที่
เออ
จะไปกินนะ
นึกไม่ออกแล้วเนี่ยกินอะไรดีวะ
อันนี้อันนี้คืออาริซันร้านข้างล่างร้านข้างล่างแดจังกึมเปิดไหมร้านไก่นั้นอะปิดไปยัง
ไปดูกันไอ E C C C อะไรนั่นเหรอ
เออนี่ตึกว่าสแควร์ผมข้าจะเท่ไปไหนเนี่ย อันนี้ Three Monkey Pub
ดูผมเลยทาดา
เจอแล้ว เราต้องใช้โทรศัพท์โชว์ไอ้นี่ด้วยนะ
อ๋องั้น
เดี๋ยวเจอกันในร้านแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปเจอกันในร้าน ตื่นเต้นเหมือนตื่นเต้นเหมือนเพิ่งเคยมา
อยู่ข้างในแล้วอ่ะ
ได้นั่งได้นั่งชั้นในสุดเลย
ลุย
วาซาบิ อ๋อขึ้น นั่งแม่งหน้าลำโพงเลย โหวาซาบิโหดสัตว์ ฝากหน่อย
แล้วก็ เลือกสั่งได้นะ ถ้าเราไม่ นี่ สองบาย ถ้าเราอยากได้อะไรที่แบบว่า fresh fresh แบบไม่ได้อยู่บนรางมานานอะไรแบบเนี้ย เราก็กดสั่งเอาได้เลยตามใจชอบ
เอาปลาไหลไหม
เอา ดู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  เอาอะไรอีกครับ
อยากกินลองอันนี้อะไรอ่ะเอามาเลย
อาบาโลน อันนี้ผมได้มาหนึ่งจานแล้ว อาบาโลนสลัด แล้วก็อันนี้กุ้งกับชีส
โอเคดีไซน์เอาไหม
เอาดิแซลมอนโทบิกุ ร้านนี้จะเป็นแบบว่าราคาเหมาเหมานะ ทุกจาน สามจุดเก้า หมด ซึ่งร้านส่วนใหญ่ซูชิเทรนในเมืองก็จะเป็นแบบว่าราคาตามสีจานว่าอันไหนถูกอันไหนแพง แต่ว่าซูชิริโอก็จะเป็นราคาเดียวทุกจาน
โอ้ปลาไหลครีมชีส
ให้ดูว่าคร่าวๆ เราโชคดีนะที่ได้นั่งตรงหัวเนี่ย กดอะไรอีกแล้ว กดอะไรอีกแล้ว คือบางทีถึงถึงเราเห็นอะไรในรางใช่ไหม แต่ว่าเราอยากได้สาหร่ายที่มันกรอบกว่านี้ อย่างนั้นเนี่ย เราก็กดสั่งใหม่ได้
Already sold out, sorry. อ๋อซอส
อ๋อ
Already.
โอเคครับ เฟลไปอีกหนึ่ง กดสั่งอะไรไปนะเมื่อกี้
ไอ้นี่เมื่อกี้ทาโกะวาซาบิ
อ๋อทาโกะวาซาบิโซดเอานะครับ
เออเลยอ่ะ
จิ้มใหญ่เว้ย จิ้มใหญ่เว้ย ไม่ได้ออกจากบ้านนาน
เมื่อกี้ไม่ชัวร์
เมื่อกี้ยังกดได้อยู่เลย
Kingfish
โอเค ขอไปกินก่อนนะ
ปลาไหลปลาไหล เป็นไหมเนี่ย
Thank you.
ย่า
นี่นี่
โอ้ยอืม อืม โอ้โห อืม
อโลน
อืมอืม เป็น
ราคาแบบย่อมเยาอ่ะ เป็นราคาแบบว่า กินได้ กินได้เมื่อไหร่ก็ได้อ่ะ เป็นแต่ว่ามันเป็นคุณคุณภาพดีนะ ที่แบบ
สลัดแบบ
เออทั้งตัว
เต็มเต็มแน่นแน่น
สองชิ้นนะสามดอลเก้าสิบ จี เนี่ย
<laughs> อ้าวอืมอืม
เก้าอี้มันลงไปต่ำตรงนี้ได้เหรอ เอ้า
อ้าว
เอ็นตัวอยู่ตั้งนาน
บื้อเลยเงี้ไปแล้ว
เอ็นตัวอยู่ตั้งนานมาโถย ใช่เลยดิ
มาแล้วจ้า นี่ soft shell crab roll ก็คือ นี่
ปูนิ่ม
ปูนิ่มทอด
เพลงดัง อันนี้ของเขาแบบ
หอยอะไรไม่รู้
หอยเชลล์สุก
ใช่เหรอ
โฮตาเตะสุกอืม มันก็มีแบบที่มันเป็นของไหม
อ๋อ
หอยเล็กไง
โอเค ร้อน
นึ่งอ่า
ร้อน อืม อะไรวะเนี่ย อืมอะไร อืม อืมเฮ้ย อ้ามอ้าม เอาไปหมดเลยอร่อยกรอบมาก
หมดแล้วจานสุดท้าย <laughs> จะมานับกันนะ
อืม
อันนี้เป็นซาชิมิ ซาชิมิจะเป็นอีกราคาหนึ่ง
ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ สองสามสิบสี่จานนะครับ
สิบสี่จานเป็นเงินเท่าไหร่ โอ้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  สองคนห้าสิบ
อ๋อแต่ว่าอันนั้นมัน
เจ็ดจุดหก
เออหก
บวกอีกเจ็ดจุดหก
อันนี้กี่จาน
สิบสี่ไง
สิบสี่
บวกเจ็ดจุดหก หกสิบสองจุดสองแต่ว่ากินซูชิเนี่ยนะ จะอิ่มอยู่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละสำหรับท้องแบบเราแล้วอีกไม่น่านาน หิวอีกแน่ๆ
ขนมหวานปะล่ะ
ต้อง
ที่ที่มันมีชา อยู่ในแก้วมีนม แล้วก็มีอะไรให้เคี้ยวหลุดๆอ่ะ
อันนั้นคือชานมไข่มุกหรือเปล่า
ที่มัน มันเหมือนอะไรเงี้ย
มีคนลองกินชานมไข่มุกต่อแล้ว โอ้โห ไปจ่ายตังค์ได้เจ๊ เจ๊ไปจ่ายตังค์ได้เจ๊
ไปไป
ไปจ่ายตังค์ก่อนนะครับ
โอเค
ออกมาแล้ว
นี่ก็อิ่ม อิ่ม อิ่ม เราลาไปเพียงแต่เท่านี้เลยนะ วันหลังจะไปกินอะไรกันอีก
See you. See you.
อ้าวไม่ฟังกูเลย